ละครซิมเรื่อง หัวใจนาคา ตอนที่หนึ่ง ใต้ท้องน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาล ดำดิ่งเหนือแดนมนุษย์ ยังมีอาณาจักรเมืองบาดาล ที่ปกครองโดยเจ้านครแห่งพญานาคี นางมีนามว่า อักษรา ราชินีผู้นี้แม้จะเป็นหญิง แต่ก็เป็นพญานาคีสาวที่แกร่งกล้า แววตาโฉบเฉี่ยวเจ้าเล่ห์ มีขุมพลังอำนาจเหนือกว่าพญานาคและพญานาคีตนอื่น นางมีองครักษ์พิทักษ์อยู่คนหนึ่ง ชื่อนางออนอุสา นางออนอุสาผู้นี้กำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก จึงถูกราชินีชุบเลี้ยงไว้ให้รับใช้อยู่ข้างกาย ในตอนนี้กำลังก้มหน้าอยู่แทบเท้าผู้เป็นนายอย่างจงรักภักดี ยืนขึ้นเถิด ออนอุสา เพคะ เจ้ารู้ไหมว่าตัวเจ้าก็เปรียบเสมือนบุตรคนหนึ่งของข้า ไม่ต้องมากพิธีกับข้าดอก ไม่กล้าเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันไม่อาจเอื้อม นางออนอุสารีบก้มหน้า ไหนเลยเด็กกำพร้าเช่นเธอจะคิดอาจหาญถือตนเป็นลูกของราชินี ผู้มากบารมีอย่างองค์เหนือหัว เอาเถิด ครานี้ข้ามีงานใหญ่ให้เจ้าทำ เป็นงานที่จะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด ขอเพียงมีรับสั่ง หม่อมฉันจะทุ่มชีวิตไม่เกี่ยงเพคะ ดี งานนี้ถือเป็นเรื่องความเป็นความตายของเมืองบาดาลเรา ออนอุตสา เจ้าเคยได้ยินเรื่อง หัวใจนาคาหรือไม่ หม่อมฉันเคยได้ยินว่ามันหายสาบสูญไปนานแล้วเพคะ ใช่ มันหายสาบสูญไป เพราะคนโฉดชั่วอย่างราชาปักษาตนนั้นได้ขโมยมันไป โหรหลวงได้ทำนายชะตาเมืองบาดาลของเราไว้ว่า หากภายในปีนี้ไม่นำหัวใจนาคากลับมายังเมืองบาดาล เมืองบาดาลจะเกิดภัยพิบัติ ชาวเมืองล้มตาย เกิดความพินาศขึ้นทุกหย่อมย่า หน้าที่ของเจ้าคือไปตามมันกลับมา หม่อมฉันต้องทำยังไงเพคะ ข้าได้ยินว่าไอ้คนโฉดนั่นหนีขึ้นไปยังแดนมนุษย์ เที่ยวอาศัยสิงสู่อยู่กับดวงจิตของมนุษย์เพศผู้ เจ้าจงขึ้นไปยังแดนมนุษย์ แล้วตามหามนุษย์ผู้นั้น มันจะมีสัญลักษณ์เป็นปานแดงที่หัวใจ หากเจ้าพบมันเมื่อใด ก็ให้ควักหัวใจของมันออกมา แล้วนำมันมาให้ข้า หม่อมฉันน้อมรับคำสั่งเพคะ ออนอุสาก้มหน้ารับ ราชินีอักษราถือเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดที่ชุบเลี้ยงนางมา ไม่ว่าคำสั่งใดที่ออกมาจากเจ้าเหนือหัว ผู้รับใช้เช่นนางก็ปฏิบัติตามอย่างไม่เกี่ยงงอน ในวันนั้นออนอุสาจึงรุดหน้าขึ้นไปยังแดนมนุษย์ โดยปลอมแปลงกายเป็นหญิงมนุษย์ แต่การจะตามหาชายผู้หนึ่ง ที่มีปานแดงที่หัวใจเป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกัน อีกทั้งแดนมนุษย์ที่ไม่ได้ขึ้นมาเหยียบกว่าหลายร้อยปี บัดนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ริมสองฝั่งน้ำเต็มไปด้วยบ้านเรือน ริมตลิ่งเต็มไปด้วยร้านอาหาร ท่าเรือขนส่ง ผู้คนขวักไขว่ หลีกทางหน่อย หลีกทางหน่อย ออนอุตส่าห์สะดุ้งเมื่อมีเสียงตะโกนบอกให้เธอหลบรถ ก่อนที่ท่อนแขนของเธอจะถูกชายผู้หนึ่งดึงให้หลบจากรถ ทำให้เธอแทบจะเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของเขา
เดินดีๆหน่อยสิคุณ
ชายคนนั้นบอกก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ออนอุสาได้แต่มองตามแผ่นหลังของเขาไป ประกายเจิดจ้านั้นทำให้เธอรู้สึกถึงกลิ่นอายแปลกๆของเขา หรือเขาจะเป็นคนคนนั้น คนที่ถูกปักษาชั่วที่ขโมยหัวใจนาคามาแอบหลบซ่อนตัวอยู่ คิดได้แบบนั้นออนอุสาก็รีบเร่งฝีเท้าตามเข้าไปทันที แต่ไหนเดินไปเดินมาก็ดันหลงทาง คลาดจากชายคนนั้นไปซะได้
ฮ่าน้องสาวคนสวย มาเที่ยวเดินคนเดียวแบบนี้ ไม่กลัวเหรอจ๊ะ <laughs>
เสียงของผู้ชายสองคนเดินเข้ามาหาออนอุสา หญิงสาวไม่ได้สนใจนัก เพราะยังมีงานใหญ่ในการตามหาชายคนนั้น หลีกไป ข้าไม่อยากทำร้ายใคร คำพูดของออนอุสาทำเอานักเลงสองคนนั้นหัวเราะเสียงดัง เพราะในสายตาพวกมันก็เห็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆเท่านั้น
ฮันนาฮันนาฮันนามีขู่ซะด้วย ว่าแต่มีของมีค่าอะไร ส่งมาให้หมดเลยนะจ๊ะ <laughs>
เป็นขโมยเหรอเรา ทำไมไม่รู้จักทำมาหากิน เที่ยวมาปล้นคนอื่นไปทั่ว เป็นมนุษย์ที่น่ารังเกียจจริงๆ
น้อย ปากดีนักนะนังนี่เดบัดนี่
นักเลงสองคนกำลังจะเข้ามารุมทำร้ายออนอุสา ก็ต้องชะงัก เมื่อผู้ชายคนหนึ่งร้องขัดขึ้น
เฮ้ยพวกแก จะรังแกผู้หญิงเหรอวะ ไอ้พวกหน้าตัวเมีย
ออนอุสารีบหันไปมอง ก็พบว่าเป็นชายคนที่เธอกำลังตามหาอยู่นั่นเอง หญิงสาวยิ้มออกมาได้ ส่วนพวกนักเลงก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นเขา
นี่เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นพระเอกหรือไงวะอย่ามาแสนะเว้ย
สองนักเลงทำท่าจะวิ่งเข้าไปซัดคนมาใหม่ จู่ๆก็ร่วงตุ๊บลงกับพื้น นอนแน่นิ่งไม่ทราบสาเหตุ ทำเอาคนที่กำลังตั้งหมัดถึงกับงง ชายคนนั้นรีบปรีเข้ามาหาออนุสา
คุณไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม ถูกทำร้ายตรงไหนหรือเปล่า
ส่วนเธอก็รีบเอื้อมมือไปจับแขนของเขา จนชายหนุ่มตกใจ เจ้าชื่ออะไร
เป็นอะไรของคุณน่ะ
ถามว่าเจ้าชื่ออะไร
นี่ผมอุตส่าห์มาช่วยคุณไว้นะ ควรขอบคุณก่อนมาทำตาขึงใส่แบบนี้สิ
ข้าถาม จู่ๆนั้น ออนุสาก็รู้สึกถึงความร้อนที่แล่นเข้ามาสู่ร่างของเธอ จนหญิงสาวถึงกับสลบไปในอ้อมแขนของปัทเมศ หรือปัดที่ใครๆก็เรียกแบบนั้น ปัทเมศถึงกับตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ที่จู่ๆคนที่บังเอิญให้เขาได้เห็น และเขามาช่วยเหลือเธอถึงสองครั้งสองครา ก็มาเป็นลมอยู่ในอ้อมแขนของเขา
ช่วยนาง
เสียงนี้อีกแล้วที่ตามหลอกหลอนปัทเมศ อย่างวันนี้เสียงนั้นก็บังคับให้เขาต้องมาที่นี่ในวันนี้ ทั้งๆที่ห่างจากบ้านเขาเป็นร้อยกิโล ปัทเมศเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูง หน้าตาหล่อเหลา แต่เขามีนิสัยเป็นคนเก็บตัวเงียบ ตั้งแต่เด็กก็มักจะได้ยินเสียงแว่ว หรือรู้สึกเหมือนกับมีใครอีกคนอยู่ในตัวเขา ปัทเมศเคยเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟัง สุดท้ายก็ถูกจับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวช เขาเลยไม่เคยเล่าให้ใครฟังอีกเลย
ช่วยนาง
แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นถี่ๆในหัว ทำให้ปัทเมศต้องอุ้มร่างของหญิงสาวคนนั้นขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้
เออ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 ช่วยก็ช่วย
ปัทเมศพูดกับตัวเองก่อนจะพาเธอไปที่โรงพยาบาล แอบลอบมองใบหน้าของผู้หญิงแปลกๆคนนี้ ก็ต้องบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยแปลกตามากคนหนึ่ง ไม่น่าล่ะ ถึงได้ถูกพวกนักเลงนั้นลวนลามเข้าให้ แต่ทำไมเสียงในหัวต้องสั่งให้เขามาที่นี่ มาช่วยเธอเอาไว้ เขาก็ไม่มีคำอธิบายเช่นกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเรื่องหัวใจนาคา เป็นผลงานเกี่ยวกับพญานาคเรื่องที่สองของช่อง SIMSTORY แยกจักรวาลกันแล้วนะคะ ไม่เกี่ยวกับตำนานรักนาคีแต่อย่างใด อย่าสับสนกันนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย